สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีพระนามเดิมว่า อัมพร ประสัทธพงศ์ ประสูติเมื่อเวลารุ่งเช้าของวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2470 ตรงกับแรม 12 ค่ำ เดือน 7 ปีเถาะ ณ บ้านเลขที่ 28 หมู่ 1 ตำบลบางป่า จังหวัดราชบุรี พระชนกมีนามว่า นายนับประสัทธพงศ์ พระชนนีมีนามว่า ตาล ประสัทธพงศ์ สกุลเดิม วรกี เป็นบุตรคนที่สองจากพี่น้องทั้งหมด 9 คน ในวัยเยาว์ท่านได้เรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนเทวานุเคราะห์กองบินน้อยที่ 4 ตำบลโคกกระเทียม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แล้วมาศึกษาต่อที่โรงเรียนประชาบาลวัดพเนินพลู อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่อทรงผนวดเป็นสามเณร ณ วัดสัตตนาถปริวัติวรวิหาร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี มีพระธรรมเสนานีเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วย้ายไปอยู่วัดตรีญาติเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม โดยมีพระครูศรีธรรมานุศาสตร์เป็นพระอาจารย์คอยอบรมพระธรรมวินัย ต่อมาได้ทรงอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 ณ พัทธสีมา วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร โดยมีพระเทพโมลีเป็นพระอุปัชฌาย์และพระจินดากรมุนีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้ทรงศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีในสำนักเรียนวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม จนทรงสำเร็จปริญญาธรรม 6 ประโยค ได้ทรงสมัครเข้าศึกษาณมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย ทรงเป็นนักศึกษารุ่นที่ 5 ทรงสำเร็จปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิต ต่อมาได้ทรงเข้ารับการอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ทรงเป็นพระธรรมทูตรุ่นแรก หลังจากทรงสำเร็จหลักสูตรการอบรมพระธรรมทูตแล้ว ได้เสด็จไปทรงศึกษาต่อระดับปริญญาโท ณ มหาวิทยาลัยพาราณสี สาธารณรัฐอินเดีย จนทรงสำเร็จการศึกษามหาบัณฑิต ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี สมเด็จพระสังฆราชทรงเอาพระทัยใส่บุกเบิกกิจการพระธรรมทูตมานับแต่ยุคแรกเริ่ม ทรงเป็นหัวหน้าคณะเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่นครซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ เครือรัฐออสเตรเลีย ได้เสด็จไปประทับณวัดพุทธรังสีสแตนมอร์ นครซิดนีย์ เพื่อทรงปฏิบัติศาสนกิจด้านการเผยแผ่อันเป็นช่วงเวลาที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษา ณ วิทยาลัยวิชาการทหารดันทรูน กรุงแคนเบรา เครือรัฐออสเตรเลีย พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล และทรงสนทนาธรรม ณ วัดพุทธรังสีสแตนมอร์ อยู่เป็นประจำ เป็นปฐมเหตุให้ทรงพระราชศรัทธาเลื่อมใสในสมเด็จพระสังฆราชมานับแต่ยังทรงดำรงสมณศักดิ์ที่พระปริยกวี ทรงเป็นกรรมการสนามหลวง แผนกธรรมและแผนกบาลี จัดการศึกษาพระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์ทั้งปวงในราชอาณาจักร ตลอดจนจัดการธรรมศึกษาสำหรับฆราวาส ทรงพระเมตตาต่อการศึกษาของกุลบุตร จึงทรงรับโรงเรียนวัดราชบพิตรไว้ในพระอุปถัมภ์ สืบต่อมาจากพระบูรณาจารย์ทุกยุค ในระดับอุดมศึกษา สมเด็จพระสังฆราชผู้ทรงเป็นศิษย์เก่า และเคยทรงเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็ทรงเอาพระทัยใส่พระพาธุระบริหารกิจการของมหาวิทยาลัยให้รุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้น โดยในปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ทรงเป็นประธานควบคุมดูแลการบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะวัดราชบพิตร ซึ่งเป็นพระอารามประจำรัชกาลที่ 5 ด้วยพระวิริยะอุตสาหะมาโดยตลอด ทำให้พระอารามมีความสง่างาม มั่นคง เป็นที่เฉลิมพระราชศรัทธาแห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และเป็นที่ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญศาสนกิจของบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งบุคคลภายในและบุคคลภายนอกได้อย่างสมพระบรมราชปณิธาน นอกจากนี้ยังทรงพระกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อสำนักอันเป็นที่ทรงเคยศึกษาเล่าเรียนและประทับเมื่อครั้งทรงพระเยาว์รวมถึงวัดอื่นๆตามที่ทรงรับไว้ในพระอุปการะอีกหลายแห่ง ทรงอุปการะกิจการสาธารณสงเคราะห์มหาชนไว้เป็นอันมาก เช่น โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มูลนิธิสมเด็จพระสังฆราช และมูลนิธิพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร นอกจากพระปฏิปทาด้านคันธธุระที่ทรงบำเพ็ญไว้ด้วยดีแล้ว ยังทรงพอพระทัยในวัตปฏิบัติ ทางวิปัสสนากรรมฐาน โปรดที่จะเสด็จไปทรงบำเพ็ญสมณธรรม ร่วมกับพระภิกษุฝ่ายอรัญญวาสีในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่เสมอ โดยเฉพาะกับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ซึ่งทรงเคารพนับถือเป็นพระอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาธุระ สมเด็จพระสังฆราชทรงครองเนกขัมมปฏิปทาพรหมจริยาภิรัตอย่างบริบูรณ์ ปราศจากข้อสงสัยเคลือบแคลง พระองค์มีพระอุปนิสัยเรียบร้อยอ่อนโยน สมถะ สันโดษ เรียบง่าย มักน้อย ไม่ทรงหลงไหลในยศและลาภสักการะ ไม่มีพระประสงค์ด้านการตกแต่งประดับประดาที่ประทับและบรรดาสมณบริขารด้วยวัตถุอนามาตหรือของวิจิตรอลังการ ทรงถือข้อวัดปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ทรงเอาพระทัยใส่กวดขันพระภิกษุสามเณรในปกครองให้วางตนภายในกรอบของพระธรรมวินัยดุจเดียวกับที่ทรงวางพระองค์ ทรงบริหารพระเดชและพระคุณได้อย่างดุลภาพลงตัว แม้จะทรงเข้มงวดกวดขันในพระธรรมวินัยกับพระภิกษุสามเณรแต่ก็เป็นไปด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพรหมวิหาร ทรงได้รับพระราชทานพระมหากรุณาจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงตั้งเลื่อนและสถาปนาสมณศักดิ์ให้ไพบูลย์งอกงามในสมณฐานันดรเรื่อยมานับแต่พระปริยัติกวีถึงที่สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ในพุทธศักราช 2552 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์โดยที่พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2560 ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราขึ้นในรัชกาลปัจจุบัน มีความมาตรา 7 ระบุว่า พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่ง และให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ปรากฏแจ้งชัดว่า สมเด็จพระมหากษัตริย์เจ้าจักได้ทรงรับพระราชภาณธุระในการพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่กิจการคณะสงฆ์โดยตรง ตามพระบรมราชวินิจฉัย สอดคล้องสมัยโบราณ คติยราชานีติ ด้วยอานุภาพพระราชศรัทธา เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 จึงมีพระราชโองการโปรดสถาปนาให้สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ดำรงตำแหน่งสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์แรกในรัชกาลปัจจุบัน เป็นสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ปรากฏพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สุขุมธรรมวิธานธรรมรงค์ สกลมหาสังฆปรินายก ตรีปิฎกทราจารย์ อัมพราพิธานสังฆวิสุทธิ์ ปาพจนุตตมศาสนโสพล กิตตินิรมนคุรุฐานิยบัณฑิต วชิราลงกรณนฤทธิปสันนาพิสิตตประกาศ วิสารธนาธรรมภูตาภิวุฒ ทศมินสมมุติปฐมคณาธิเบศร ปวิทเนตโยภาส วาสนวงศวิวัฒน์ พุทธบริษัทคารวสถาน วิบูลศรีลสมาจารย์ รวัตวิปัสสนสุนทร ชินวรมหามุนีวงศานุศิษย์ บวรธรรมบพิตร สมเด็จพระสังฆราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560